สวัสดีครับ ผมซันจาก MC Mr.Sunboy นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ใหม่ของผมนั่นก็คือ SB Survival นั่นเอง เย้ ก็สำหรับใครที่ติดตามผมมานานนะครับ ก็จะพอรู้ว่าผมเป็นบุคคลบุคคลหนึ่งเป็นคนเล่น Minecraft คนหนึ่งที่ไม่สู้ monster เลยนะครับ แบบคือเล่นอะไรก็ตามนี่เปิด Peaceful หมดอย่างเดียว เวลาเล่นคนเดียวเปิด Peaceful อย่างเดียวเลยไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ซึ่งมันก็เป็นข้อเสีย เพราะว่าผมเนี่ยด้วยความที่ผมเล่นแต่ Peaceful อย่างเดียว ผมก็จะไม่ค่อยมีความทักษะในการสู้ monster เท่าไหร่ แล้วกับเวลาไปเล่น modpack อะไรที่น่าสนใจ มันก็มักจะมีให้เราเล่นให้สู้ monster อยู่เรื่อยๆแหละ หรือเวลาจะไปเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยเราก็จะกลัวๆใช่ไหมไม่กล้าเข้าไปเล่นด้วย เพราะว่าเรา ไม่มีใครหรอกเปิด Peaceful Server Peaceful นะ ดังนั้นมันก็เลยเป็นเหตุผลครับที่ผมจะมาเปิดซีรีส์ใหม่ในวันนี้ก็คือผมจะเอาชนะความกลัวของตัวเอง แล้วก็สู้ monster ให้เก่งไปเลยนะครับ ก็อาจจะไม่เก่งนะแต่ว่า อย่างน้อยก็ทำให้ผมลดความกลัวลงไปได้นะครับ ก็ ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ แล้วก็กดเริ่มเกมกัน วันนี้ผมใช้ Minecraft 1.15.2 ครับ ซึ่งถ้ามันมีอัปเดต ก็ผมก็คง อัปเดตเวอร์ชันใหม่ด้วยแหละ นั่นแหละ โอเค seed ก็ SB Survival นะครับ เผื่อคนอื่นจะเอาไปเล่นตามได้นะครับ ก็ โชว์ให้ดู โอเค มา ไม่น่าเชื่อนะครับว่าผมจะไปมาเล่นแบบนี้ขึ้นได้นะครับ เพราะผมไม่เคยคิดเลยจริงๆว่าแบบจะ เนาะ ผมตื่นเต้นมากครับ คือผม อยากจะเอาชนะความกลัวนี้มานานแล้วครับ แต่ว่าการเอาชนะความกลัวที่ดีที่สุดก็คือสู้มันทั้งอย่างความกลัวนั่นเลยนะครับ ก็เป็นอะไรที่เอาไปใช้ในชีวิตจริงได้นะครับ กับคำพูดนี้ โอเค ก็ ตอนนี้ผมกำลังทำสิ่งที่ทุกคนต้องทำอยู่นะครับ ก็คือการตัดต้นไม้นะครับ ที่ เวลาเริ่ม Minecraft ก็จะต้องทำแบบนี้กันทุกคนใช่ไหม โอเค เดี๋ยวผม มาตัดข้างบนต่อแล้วกันมัน <laughs> ต้นไม้มันค่อนข้างรกรุงรังนะครับ แบบ ข้างบนดูสิ อันนี้ผมจะมาเริ่มเราจะมาดูกันว่าวันแรกของผมจะเป็นยังไง มันจะผ่านไปได้อย่างราบรื่นหรือเปล่านะครับ ผมก็ตื่นเต้นลุ้นเหมือนกันว่าเราจะทำมันได้ดีแค่ไหน แล้วผมก็โอ้โหลืม pickaxe เฉยเลยนะครับ อุตส่าห์ craft stick มาเพื่ออะไรนะครับ โอเค มาต่อกัน pickaxe ผมจะใช้สล็อต2ครับ เพราะสล็อต1เดี๋ยวผมจะใช้ใส่ดาบ โอเค มาได้ละ หินก้อนแรกครับ โอเค มาหิน3ก้อนละป่ะ เอา pickaxe เพิ่ม ทีเนี้ย ทีเนี้ยผมมีของหลายอย่างเลย อันนี้วันแรกใช่ไหมวันแรกใน Minecraft มันก็จะมักจะตื่นเต้นตื่นเต้นเสมอ เพราะว่าเรายังไม่มีอะไรเลย ดังนั้นผมก็จะต้องพยายามเก็บทรัพยากรต่างๆให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่าเราจะต้องเอาอะไรบ้าง ด้วยความที่ผมไม่เคยแบบเลยไม่เคยเลยละกันที่แบบวันแรกมาปุ๊บก็ เล่นอย่างนี้คนเดียวนะครับ ก็เลยทำให้ผมคิดว่าผมจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมสักนิดนึง แบบยังไงดีอะเฮ้ยมี torch แล้ว เราสร้าง torch ได้แล้ว ตื่นเต้นโอ้ torch เป็นอะไรที่ผมชอบมากเลยนะครับ เพราะถ้าไม่มี torch นี่ผมก็คงเลิกเล่น Minecraft ไปแล้ว นะครับ เพราะว่ามันทำให้ผมสามารถอยู่ได้อย่างสบายใจนะครับ โอเคมา ก็เดี๋ยวผมจะพยายาม วันแรกก็ torch ได้แล้วหนึ่งอย่างแรกเราได้ coal ละ coal เป็นสิ่งสำคัญมากๆที่เราจะต้องใช้ในการเข้าถ้ำนะครับ หรือการขุดลงไปข้างล่าง โอเค แล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมขุดไปเรื่อยๆก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีทรัพยากรอย่างอื่นที่เราจำเป็นจะต้องใช้นะครับ แต่ว่าเรายังไม่มี เราต้องไปหาเพิ่มก่อนที่จะกลางคืนในวันนี้ครับ เรามีเวลาทั้งหมด 10 นาทีด้วยกันนะครับ ก็คือเวลาจริงๆอะไร ไม่ใช่เวลาในเกม ก็คือเวลา1วันในเกม ผมลองขุดไปสักแป๊บหนึ่งก่อนแล้วกัน ดูว่ามีอะไร ถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวผมกลับมาแล้วกัน เฮ้ย ตอนนี้ผมเจอหินชนิดใหม่นะครับ ซึ่งผมก็รู้มันมาจาก minecraft 1.8 แต่ว่าผมไม่คุ้น texture ใหม่อันนี้เลยฮะ เพราะว่า เห็นว่า minecraft 1.14 มันเปลี่ยน texture ของค่อนข้างเยอะใช่ไหม แล้วผมก็ไม่ค่อยได้ตามตอนช่วง 1.14 ด้วย แต่ต้องกลับมาเรียนรู้ใหม่ครับ คือแบบอะไรกัน 1.14 มีบล็อกอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย เครื่องมือต่างๆ ก็เดี๋ยวต้องไปดู ต้องกลับไปย้อนๆดูเหมือนกัน โอเค เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ กับการขุด coal เพราะเราพอจะรู้แล้วว่า coal อยู่ตรงไหนนะครับ เราก็ ปักไว้ตรงนี้ก่อน เรารู้แล้วว่า coal อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยตอนกลางคืนที่มันไม่มีอะไร มันมืดๆ แล้วเราขึ้นไปทำอะไรข้างบนไม่ได้ ค่อย ลงมาละกัน โอเค กลับขึ้นมาก่อน เราจะพยายามปัก torch ข้างบนให้มันได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าเราจะได้ อยู่อย่างปลอดภัยนะครับ ผมอย่าวิ่ง ผมห้ามวิ่ง <laughs> เพราะว่าผมยังไม่มีอาหาร ต้องหาอาหารก่อน โอเค มา ตอนนี้เรามีรู เรามีหลุมหลุมแรกละ เราจะมาสร้างบ้านครอบหลุมกันนะครับ ก่อนสร้างบ้านเราต้องตัดไม้ก่อน คือความปลอดภัยนี่มันสำคัญมากเลยนะครับ ผมให้ความสำคัญกับความปลอดภัย มา เดี๋ยวผมขุดตัดต้นไม้ต่อก่อนละกัน แล้วก็ค่อยว่ากัน เราต้องเข้าก้ามผ่านก้ามเข้าก้าวข้ามผ่านความกลัวนี้ไปให้ได้นะครับ ข้อเสียของการไม่มี mod นะครับ ก็คือมันไม่มี fast leaf decay นะครับ มัน ก็จะไม่รู้ว่าตอนนี้เราขุดหมดยัง ผมจะสมมติว่าหมดแล้วกัน ถ้ามันยังไม่หมดก็ค่อยมาขุดต่อนะครับ เพราะมันเยอะเหลือเกินต้นไม้แบบนี้ โอเค มา ทีนี้เราก็เริ่มมีไม้แล้วใช่ไหม เรามาสร้างบ้านแบบพื้นฐานกันก่อนละกัน เอาแบบบ้าน ธรรมดาธรรมดาเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวผมทำเชสก่อนละกัน เพื่อจะได้เก็บของเวลาผมตายผมจะได้กลับมาอยู่ตรงนี้ได้นะครับ ไม้เก็บไปครึ่งหนึ่ง cobblestone เก็บไป coal เก็บไป เฮ้ย แอปเปิล texture ใหม่มาก สุดยอด ตื่นเต้น เฮ้ย เรามีอาหารละ อาหารชิ้นแรกของเรา แล้วก็ผมจำเป็นจะต้องมี torch เก็บไว้กับตัวตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวผมต้องทำ torch ด้วย เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันสำคัญมากกับชีวิต <laughs> ชีวิตผมนะครับ ทีนี้ เรามาสร้างบ้านพื้นฐานกันก่อนละกัน เราจะใช้ oak plank ธรรมดานี่แหละ ไม่ต้องหรูหราอะไรมากวันแรกนะ สร้างบ้านในแถวนี้แหละ เป็นกล่องสี่เหลี่ยมธรรมดาธรรมดา แล้วก็ ใช้เยอะเหมือนกันนะ ใช้เยอะเหมือนกัน ทีนี้กี่โมงเนี่ย เฮ้ย เลยเที่ยงแล้ว เลยเที่ยงแล้ว ไม่เอานะ โอเค คิดว่าอย่างนี้น่าจะพอได้แล้วผมทุบ ของกลับเข้าเอาไว้เข้ามาในบ้านละกัน จะได้ปลอดภัยนะครับ ปลอดภัย แล้วก็เชสไว้ตรงนี้ โอเค เก็บของ เฮ้ย เรามีซีดแล้ว เรา ทำฟาร์มเลยแล้วกัน เพราะว่ามันจะได้ เพราะมันใช้เวลานี่ ใช่ปะ ฟาร์มมันใช้เวลา แล้วก็ทำไปเลยแล้วกัน เย่ สุดยอดไปเลย ปลูกปัก torch ไว้จะได้ไม่มี monster เกิด แล้วจะได้โตตอนกลางคืนด้วย แล้วก็สิ่งที่ผมอยากได้อีกอย่างก็คือ sand นะครับ เพราะว่าผมจะได้เอาไปทำแก้ว พอผมมีแก้วปุ๊บผมก็จะทำกระจกได้ ผมก็จะรู้ว่าตอนนี้เวลากี่โมงแล้วนะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีอีกอย่างหนึ่ง เอ๊ะ แต่เดี๋ยวนี้มันว่ายน้ำได้ใช่ไหม ผมไม่แน่ใจ ใช่แหละ ไม่ค่อย <laughs> ชิน ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เลย มา อันนี้ตอนนี้เรามีทรายนิดหน่อยนะครับ ตรงนู้น ตรงนู้น เฮ้ย ผมไม่ควรวิ่งอีกแล้ว ผมไม่ควรวิ่ง ผมไปเอาทรายมาทำแก้ว มาเผาทำแก้วนะครับ แล้วก็เรายังไม่มีหลังคาเลยนี่หว่า แย่ละ เราจะทันไหม นี่ก็ เอาวะ เอาวะ จะทันไหมเนี่ย <laughs> เอา จะทันไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ เรามี เรายังไม่มี furnace นี่ เราทำ furnace แล้วก็ บ้านเราจะต้องปลอดภัย เราจะต้องไม่มี spider เดี๋ยวผมเริ่ม <laughs> หวั่นๆแล้วเพราะว่าผมจะไม่ทันนะครับ ผมทำบ้านแป๊บนะครับ ประตูตรงนี้ แล้วก็ผมไม่เปิดโหมด hard นะครับ ผมก็ไม่ต้องห่วง <laughs> ซอมบี้มาทุบนะครับ ก็โอเคแหละ แล้วก็ข้างใน torch เต็มไปหมดแล้ว ข้างหลัง โอเค แล้วก็มีอะไรอีก ผมสร้างบ้านเลยแล้วกัน ผมจะเริ่มเอา ทรายมาเผานะครับ 6 ชิ้นแล้วกัน เพราะมันจะได้แบบ นะ มันก็คง get แหละ เอาไปทำ glass pane นะครับ โอเค 6 plank ทำเพิ่มปุ๊บ ต่อเพิ่มเป็นชั้นที่2 ปั๊บ ปั๊บ แล้วก็ บ้านวันแรกนะครับของผมนะครับ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้แล้ว ถ้ามันยังไม่นับ spider ก็น่าจะถือว่าผมยังพอ น่าจะพออยู่รอดแหละ ถ้าไม่นับ spider นะ ผมจะทันไหม ดิน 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 เอาดินโปะข้างบนแล้วกัน ดินโปะข้างบน โอ้พอด้วย เดี๋ยว glass pane เดี๋ยว ไหนๆผมก็เผาละ โอเค ผม เอาไปทำ glass pane เฮ้ย glass pane texture ใหม่ เอาว่ะ สุดยอด ใช้ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม โอเค แล้วก็เก็บไว้นะครับ แล้วก็ <sighs> เราปลอดภัยยัง เดี๋ยวผมไป ปักทอชข้างบนละกัน จะได้ปลอดภัยข้างบนด้วย ข้างบนปลอดภัย แล้วก็ ผมยังไม่ได้ทำดาบเลย ผมยังไม่ได้ทำดาบเลย เอา ผมกลัวที่สุด <laughs> ผม มีดาบแล้ว เย่ มา โอเค วันนี้วันแรกนะครับ คืนแรกผมอาจจะยังไม่ค่อยไปสู้ monster อะไรเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมก็ยัง มือใหม่นะครับ เห็นไหมครับ skeleton อยู่ตรงนั้นนะครับ เขาเหมือนเขา อยู่นิ่งๆ เขาไม่เห็นเรา โอเค ก็วันนี้ก็ นิ่งๆก่อน วันแรกนะครับ ก็สบายๆ ผมมืดๆแบบนี้ ผมคิดว่าเราไปขุดโคข้างล่างต่อแล้วกันนะครับ วันแรกผมรู้สึกว่าผมน่าจะยังไม่พร้อมกับการสู้เท่าไหร่ เพราะว่าอาหารผมก็ยังไม่มีนะครับ แล้วก็ นั่นแหละ อาหารของต่างๆอะไรพวกนี้นะครับ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมจะ ไหวแค่ไหนในการสู้กับมันนะครับ เพราะว่า พอผมไม่เคยสู้เลยเนี่ย ผมก็จะไม่มีทริคอะไรเลยว่าแบบ skeleton นะมันยิงแบบนี้ มันจะยิงมาหาเราทางนี้ทางนี้ แล้วเราก็ควรจะหลบมันแบบนั้นอะไรเงี้ย ผมก็จะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ถึงบางทีรู้ทฤษฎีแต่มันก็ไม่ไหวอ่ะ มันก็ถึงเวลาทำจริงมันก็ไม่ได้ มันก็ไม่สามารถอยู่ดี มันไม่ไวขนาดนั้น งั้นถึงเวลานี้ครับผมก็ไปขุดต่อก่อนละกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมันเช้าแล้วเมื่อไหร่มันก็จะมีพวก monster เหลืออยู่ใช่ไหมข้างบนมันก็จะมีแบบมันพวก skeleton ซอมบี้ที่มันอยู่ใต้ต้นไม้แล้วมันยังไม่โดนเผาตายก็ค่อยไปจัดการมันตอนนั้นก็ได้มันก็จะ น่าจะสบายขึ้นระดับหนึ่ง ถ้าผมได้เหล็กมันจะดีมากเลย โอ้ เฮ้ยเราได้เหล็กแล้วพูดไม่ทันขาดคำดีจริงๆ ก็ผลประกอบการนะครับ หลังจากที่ pickaxe มันพังไปแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้ผมมี เหล็ก4ก้อนนะครับ มี gravel ผมไปเจอ gravel นิดหนึ่งข้างล่างก็ไม่มีความสำคัญอะไรเท่าไหร่หรอก gravel นะ <laughs> แล้วก็เผื่อเอาไปใช้ทำอะไรอย่างอื่นได้ หาทรายไม่ต้องนะจึ๊บจึ๊บเหล็ก4ก้อนเดี๋ยวไว้ก่อน อันนี้ flint ก็คือเกิดจากการที่ เอ๊ะ ไม่รู้แฮะ คือ pickaxe ผมมันพังไปแล้วไง ก็ ทำใหม่ ป้าบ pickaxe ใหม่ เอ๊ะ ผมรู้สึกว่าทำไม cobblestone ผมน้อยจังเลยเนี่ย 21 อันเองเหรอทำไมมันน้อยขนาดนี้เนี่ย หืม นั่นสินะ สิ่งที่ผมรู้สึกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่าเวลาที่เราเดินกระโดดกระโดดขึ้นมานี่มัน เสียเวลามากๆเลยครับ แล้วก็คิดว่ามันน่าจะทำให้ hunger มัน ทำให้ผมหิวเพิ่มขึ้นด้วยนะ มันก็เลย ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมควรจะทำบันไดดีไหม แต่ว่าคิดว่าอาจจะทำแหละ เดี๋ยวน่าจะลองทำบันไดดู เพราะว่ามันจะได้ทำให้ผมหิวน้อยลง แล้วผมก็จะได้ไม่ต้องกระโดด spacebar เยอะๆด้วย แต่ตอนนี้ผมได้เหล็กมา โอ้ ก็เริ่ม เอาไปใช้ได้ละ เริ่มเอาไปเผาได้ละ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อว่าเราจะเอาเหล็กเนี้ยพวกเนี้ยไปทำอะไรกันนะครับ เพราะว่ามันก็มีของบางอย่างใช่ไหมที่ว่าแบบ ที่ต้อง craft จากเหล็กมีของบางอย่างที่ต้อง craft จากเหล็ก ดังนั้นมันก็ ต้องไปหา เฮ้ย มันเช้าแล้วอะเฮ้ย สุดยอด ตอนนี้เราเช้าแล้ว เราสามารถเอาชีวิตรอดผ่านคืนแรกไปได้แล้วนะครับ สุดยอดไปเลย เย้นะครับ ก็ตอนนี้เช้าแล้วก็เริ่มมี monster ที่โดน นั่นแหละ โดนไฟเผาแล้วนะครับ ซึ่งก็เราก็เห็นอยู่ไม่กี่ตัวเองเนาะ เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันทำไมผม ก็ไม่แน่ใจ ผมอาจจะมองไม่เห็นเองก็ได้ แต่ว่ามันก็มี เดี๋ยวเราต้องดูว่าข้างนอกตรงนี้มีไหมครับ พวก creeper อะไรเงี้ยไป ผมกลัว creeper กับ witch นะครับ ตอนนั้นตรงนี้ผมกลัว creeper กับ witch เพราะว่า creeper มัน นั่นแหละ มันเผา มันไม่เผาไฟนะครับ มันแดดไม่เผา โอเค ตอนนี้เราก็เช้ากันแล้วนะครับ ผมก็ได้มีการทำเผา Iron Ingot เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ ผมก็กำลังจะทำพื้นใหม่ครับ เพราะว่าเราต้องการความสวยงามนะครับ ผมว่ามันเป็นบ้านหลังแรกที่ดีมากๆเลยนะ มันก็ไม่ได้ใหญ่โต แต่มันก็ใหญ่พอที่เราจะอยู่ได้ ก็ดี เนี่ย ปัง โอเค แล้วก็ปึ๊บไว้ตรงนี้ torch โอเค ทีนี้เราจะออกจากบ้านวันที่2กันนะครับ มา เรามีดาบแล้วเราต้อง ป้องกันตัวเองนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้มีอะไร <laughs> อยู่รอบข้างมาเราหรือเปล่านะครับ ผมก็ต้องป้องกันตัวเองก่อนนิดนึง มา ไม่มี ไม่มี ผมคิดว่าไม่มี ไม่มีแหละ ผมว่าไม่มี ยกเว้นเราจะเดินเข้าไปในป่า วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ฉันเจอนกตัวหนึ่ง ไม่ใช่ละ เฮ้ย texture ใหม่ ว้าว สุดยอดไปเลย ไม่น่าเชื่อ <laughs> คือผมตกใจกับ texture Minecraft 1.14 มากเลยนะ เพราะว่าผม คือเหมือนไอ้ช่วง 1.14 เป็นช่วงที่ผมแบบไม่แทบไม่ได้สนใจมันเท่าไหร่เลยแบบ snapshot คือคนอื่นรีวิวผมก็ไม่ได้ดูนะ <laughs> เอาจริงๆเป็นเวอร์ชั่นที่ผม รู้สึก ไม่รู้ตอนนั้นอาจจะเวกงานเยอะมั้งก็เลยแบบไม่ได้สนใจอะไรมันเท่าไหร่ด้วย ก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่อง ถ้าคุณผู้ชมมีอะไรแนะนำผมเกี่ยวกับ minecraft 1.14 ก็บอกคอมเมนต์ลงมาได้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมก็ยินดี ทีเนี้ยเรามาหาแกะดีกว่านะครับ เพราะว่าผมคุ้นๆ Minecraft เวอร์ชัน1 1.13 เลยยังไงเนี่ยแหละ ที่ว่า มันถ้าเราไม่ได้นอนมา3 คืนใช่ปะ3คืนแล้วเดี๋ยวมันจะมี monster อะไรก็ตามอะไรก็ไม่รู้ spawn ขึ้นมา ผมก็ไม่รู้มันจริงไหมนะมัน feature นั้นยังมีอยู่อีกหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจ ผมจะหาแกะ แกะอยู่ไหน แกะอยู่ไหน แกะมีไหม ผมยังไม่เจอแกะ เฮ้ย เราได้ arrow มาหนึ่งอันเฉยเฮ้ย ผึ้ง <laughs> ผึ้งต่อยหรือต่อต่อย ผึ้งต่อย ต่อยนานอย่างต่อต่อยไม่ใช่ ผมก็รู้แหละว่าผึ้งมาแต่ Minecraft 1.15 นะ แต่ผมก็ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำอะไร ได้บ้าง นะ ผมทำ torch นิดนึงจะได้ปลอดภัยเวลาที่เรามาตรงนี้ ตอนกลางคืนอะไรอย่างนี้ หาแกะก่อน หาแกะ เรา ออกนอกลู่นอกทางแล้ว ผมจำบ้านที่อยู่บ้าน ผมจำที่อยู่บ้านได้ มันไม่มีแกะจริงๆอ่ะเนี่ย มีแต่ผึ้ง มีหมู มีวัว เฮ้ย ตรงนี้มีถ้ำ เดี๋ยวเราอาจจะได้มาสำรวจกันในอนาคตนะครับ โอ้ เจอแกะแล้ว นั่นไง นั่นไง เจอแกะแล้ว ผมจะหาทางกลับบ้านได้ใช่ไหมเนี่ย <laughs> ผมก็เริ่มไม่แน่ใจตัวเองเหมือนกัน เรามีแกะแล้ว แกะ เอ้ย แกะหายไปไหนเอาอย่างนี้ โว้3อัน โอเค เรารอดตายแล้วครับ เราไม่ต้องไปสู้ monster อะไร phantom หรือเปล่า เขาเรียก phantom ใช่ปะ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเรา ตอนนี้เราก็รอดตายแล้วนะครับ ไม่ต้องไปสู้ phantom แล้ว ใช่ปะ เขาเรียกว่า phantom หรือเปล่า ใคร ก็เดี๋ยวผมต้องไปลอง research ดูอีกทีนึงว่ามันใช่หรือเปล่า โตยัง ไม่รู้โตยังนะ คือผมดูไม่ออกอะ <laughs> ผมดูไม่ออกบน texture เวอร์ชันใหม่แล้วผมก็ไม่รู้ว่าอันนี้มันคือโตหรือยังอะ เดี๋ยวนะ ผมได้เตียง ผมจะ เอ้ย ผมได้ชิ เอ้ย ได้ ขนแกะแล้วผมก็จะมาสร้างเตียงกัน ซึ่ง ไม้ผมก็เกือบจะหมดแล้วด้วยแฮะ งั้นเดี๋ยวผมไปตัดไม้แล้วกัน ตัดไม้มาแล้วก็ไปปลูกพืชเพิ่ม แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยกลับมาใหม่แล้วกัน โอเค ผมว่าผมได้ไม้เยอะระดับหนึ่งแล้วแหละ อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าก็ พออยู่ได้นะครับ อย่างแรกที่ผมจะทำก็คือผมอยากจะ เพิ่มความสูงของบ้านนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่ามันพอมันเตี้ยแล้วมันอึดอัดอะ เดี๋ยวผมเอาไม้เนี่ยต่อขึ้นไปข้างบนอีกนิดหน่อย ละกัน แล้วก็ ผมก็ไม่รู้ว่าเพดานจะทำเป็น เขาเรียกอะไรอะ ทำเป็น ไม้ไหม เพราะว่าไม้เราก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น จึ๊บ แล้วก็เราใส่ไม้ปั๊บ ผมก็สงสัยอยู่นะว่าผมเอาไดออไลท์ <laughs> มาใส่ใน inventory ผมทำไมนะ ไม่ได้ใช้เลยนะ มันก็จะสูงขึ้นนิดนึง แล้วก็ทีนี้เรา โอ้ย เจ็บไม่นะ โอเค แล้วก็ทีเนี้ย พอผมมี ไม้ไว้บูแล้วปุ๊บ ผมก็จะเอามาทำเตียงนะครับ เพราะว่าการนอนเป็นสิ่งสำคัญนะครับ โอเค เรามีเตียงแล้ว เราอยู่รอดปลอดภัย เรามีเตียง แล้วก็เอาเตียงไว้ตรงไหนดี <laughs> เอาเตียงไว้ตรงไหนดี เราไม่มีที่วางเตียง วาง เดี๋ยวผมขยายบ้านแล้วกันนะครับ มันจะได้มีที่วางเตียง เพราะผมรู้สึกมัน อึดอัดอะ มันอึดอัดอะ เดี๋ยวผมขยายบ้านกัน โดยที่ผมจะเอาพื้นตรงนี้ พื้นตึ๊กตึ๊กตึ๊ก แบบนี้ แล้วก็เดี๋ยว ขยายบ้านไปอีกหนึ่งช่อง แล้วก็ ผมก็จะเอาเตียงไว้ตรง หน้าบ้านเลยนี่แหละ จึก สนุกดี เฮฮา แล้วก็สิ่งสำคัญที่เราขาดไม่ โอ้ จะมืดอีกแล้ว สิ่งสำคัญที่เราขาดไม่ได้นะครับ ก็คือเราจะต้อง ปักทอร์ชไว้ข้างหน้าบ้านด้วยนะครับ เพื่อว่า monster จะได้ไม่มาโจมตีเรา เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวเลยนะครับ โอเค เรามี oak door เปิด โอเค เรียบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค แล้วเราก็ ทุบ อุ้ย ลืม <laughs> เพดานของเรา เพดานของเรา โอเค เราน่าจะพออยู่ได้ เราน่าจะพออยู่ได้ในค่ำคืนนี้นะครับ งั้นก็วันนี้ก็เท่านี้ก่อนละกันนะครับ 2 วันในเกม Minecraft แล้วผมยังไม่ได้ไปสู้ monster เลย แต่อย่างน้อยผมก็ได้เริ่มเตรียมตัวนะครับ เพื่อในอนาคตยังไงผมต้องเจอแน่ๆอยู่แล้วนะครับ เป็นไปได้คือ ผมอยากจะให้ซีรีส์เนี้ย ถ้าเป็นไปได้นะ ผมอยากจะ เล่นจนจบ Ender Dragon เลย แล้วสู้ Wither มาเรียบร้อย ก็คือ เล่นจบทุกอย่างไปเจอทุกอย่างมาเรียบร้อยครบเซตนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าผมจะสามารถทำมันได้แค่ไหนนะครับ ผมก็รู้สึกกลัวๆอยู่ ถึงแม้ว่าตอนนี้ผมจะเริ่มมีความพร้อมบ้าง แต่ผมก็ยังรู้สึกกลัวอยู่ดี ดังนั้นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ